สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า Honda gx25 นะครับ ตัวนี้เก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆเลย เดิมๆนะครับ มือเร่งเป็นกำปล่อยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องผสมโมโตรูปนะครับ เครื่องนี้ติดนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ มือเร่งเป็นแบบนี้นะครับ หางเดิมนะครับหกโมเกียร์เดิมหมด ตัวนี้มีสายสะพายเดิมให้ด้วยนะครับ สวยๆเลย Honda gx25 นะครับ น้ำหนักเบาๆนะตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นเบนซิน4จังหวะ ครับ เดิมๆ เครื่องไม่รื้อไม่ซ่อมนะครับ ใครสนใจก็ ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณครับ